จะพาเธอขึ้นขึ้นลงลงขยับแบบไม่ต้องมีทรง I let you feel.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่สยาม Amazing Park สวนสยามทะเลกรุงเทพกับผมและ K-TEAM Rookie 2022 ครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา Five Angel ค่ะ
สวัสดีครับ พวกเรา Fantastic Twin
สวัสดีค่ะ พวกเรา KT ค่ะ พวกเราคือทีม ส้มตำโฮเกค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราสับสับสับ10 10 10ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราแอลกอฮอล์ค่ะ สวัสดีค่ะ พวกเราวอเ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 อค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่สวนสยาม แต่ไม่ได้เที่ยวกันอย่างเดียววันนี้เราจะมี mission มาให้น้องๆได้ร่วมทำกันด้วยนะครับผมโดยแต่ละทีมจะแบ่งออกเป็นทีมทั้งหมด 8 ทีมนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำ mission อย่างเดียวทุกคนจะต้องทำคะแนนให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อลุ้นรับรางวัลวันนี้จากสปอนเซอร์รวมมูลค่าทั้งหมด 50,000 บาทครับทุกคน เกมแรกของเรานะครับในวันนี้นะครับ 10 โมงถึง 11 โมงครึ่งสำหรับเกมแรกเราใช้ทุกคนนะครับไปซ่อนที่ไหนก็ได้ในสวนสยามครับ ข้างหลังพร้อมไหมฮะ เชิญได้ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในสวนสยามกันแล้วครับทุกคน และตอนนี้ทุกคนก็น่าจะแอบกันมิดชิดมากๆเลยในนี้ใช่ไหมดีนัน
ครับ น่าจะหาไม่เจอ
เพราะงั้นเราจะไม่เสียเวลาช้าเรามี1 ชั่วโมง เพราะงั้นไปครับไปหาดูกันครับ Let's go เลยนะไปแล้ววิ่ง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 เฮ้ยแอบกันมิดมากเลยอ่ะ
ไม่จริงไม่จริงหาไม่เจอเลย
คือคิดว่าแบบว่าน่าจะไม่มิดขนาดนี้คือแบบว่านี่คิดว่าน่าจะมีคนแบบอยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยยังไม่มีใครเล่นเลยอ่ะมันแบบว่า
เงียบเงียบสนิท
จริงจังมากเหมือนสวนสนุกร้าง โล่งเลยสามหน่อเลย KTD ทีมเรามีกี่คนมี7คน
7 คน
หายคนหนึ่ง KTD จะ game over
ไม่ข้างหลังมันเป็นไดโนเสาร์ที่เคยตรงนี้
เจอแล้ว KTD หมดแล้ว และเราก็เจอทีมแรกของพวกเราแล้วครับผม KTD
เดินหลบเอาเดินหนี
เอาละครับ เรากำลังจะขึ้นไปดูทุกคนจากด้านบนนะครับ ว่าตอนนี้
ไม่น่ากลัวหรอก
ทุกคนอยู่ตรงไหนกัน
แต่เราจะเห็นทุกคนเลยนะ
ใช่เราจะเห็นหมดแล้วว่าตอนนี้ใครอยู่ตรงไหนบ้าง
แล้วเราค่อยลงไป
แล้วเราจะวงมาจับถูกต้อง อันนี้คือเรียกว่าทำการวางแผนอย่างดีใช่ไหมดีนะเตรียม
นั่นแดงๆใครอ่ะ เฮ้ย ใครวะพี่เคนั่น
ไหนวะ
พี่ขิม พี่ขิม
ถ่ายรูปโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วขิมแชมป์แป๊บนึงจะต้องไปลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้เหลือเวลาแค่แบบโอ้ my god ครึ่งชั่วโมง
เป็นไงมั่ง
ไม่เจอเลยครับ ดูในร้านขายของ เจอแล้วเจอแล้ว
เจอใครเจอใคร ดีนาเหรอ
4 นาทีเท่านั้นทำไมเขาไม่ซ่อนกันง่าย
4 นาทีทุกคนนี่เหลือทีมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ๆไม่ทันหรอกนี่เราเหลือแค่3 นาที
ใช่
ยอมแพ้ไหมครับจานเค
เก่งมากเลยทุกคนหมด3 นาทีจะหมดเวลาแล้ว นะครับก็พูดเลยว่าเก่งจริงเราเจอกันแค่ประมาณ3ทีมเองเนาะ3-4 ทีมเอง
ไม่ถึง
ไม่ถึงทุกคนก็จริงจัง gaming มากๆก็อย่าหาทำนะครับเล่นซ่อนแอบสวนสยามอีกนะครับ เราจะเข้าสู่เกมที่2กันนะครับผมซึ่งเกมนี้เราจะไปลุยกันที่ บ้านผีสิงครับ เราจะให้พวกคุณเข้าไปทีละทีมผมจะมีจุด checkpoint ให้คุณ5จุดที่คุณต้องไปถ่ายรูปข้างในนั้น พร้อมไหม
พร้อมแล้ว กลัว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 
กลัวกลัวกลัว
โอเคอ่ะพร้อมแล้วกดแล้วเข้าไปเลย
1 2 3
ไปแล้ว
แม่ชีเขียวแม่ชีเขียวแม่ชีเขียวนี่แหละนี่แหละอันนี้เลย
อันนี้เลยอันนี้เลย ไม่ เฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ กระหังกระหังกระหัง วะเลยใช่ ใช่ เจอแล้ว มันยิ้มกันได้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเลย
โอ้โห คนสุดท้าย คนสุดท้ายหนาวหนาวหยุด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 
วิ่งเหนื่อยมากค่ะ
กลัวมากเลยค่ะ หนูเห็นผีแล้วหนูตัวสั่น
ช็อกช็อกช็อก ช็อกไปหมด
จริงๆ หนูมีการพูดคุยกับผีด้วยนะคะ
คุยกับผีด้วย
ด้วย
เข้าไปแล้วเหมือนแบบว่าคืนสู่เหย้า คืนสู่เหย้า
รวมญาติ ก็เลยทักทายทักทายไม่ได้เจอกันนาน
3 2 1 ไป
ไปแล้ว
อันนี้หรือเปล่าอันนี้ใช่ไหม ถ่าย ถ่ายเร็วถ่ายเร็วเร็วถ่ายเร็วเร็ว เร็วไปเดินน้ำสิ เขียวๆอันนี้เร็ว ถ่ายถ่ายเร็วถ่ายถ่ายเร็ว ถ่ายรูปเร็ว เฮ้ยเจ้าแม่กวนอิมยังไม่มีเลย ไม่มี เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายยังถ่ายเขายังคนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้าย คนสุดท้ายคนสุดท้ายเร็ว เจ๋งเจ๋งเจ๋ง หยุด
ไม่มีคนจับขา ไม่มีขาไม่มีคนจับขา
ตาเป็นไงบ้างลูก
ไม่เห็นเลย
เอ้าแล้วร้องไห้ไหมอ่ะ
เขากลัว
เอาแล้วไม่เห็นอะไรแล้วกลัวอะไรอ่ะ เอาไม่รู้อีกเอาทีมนี้ทำเวลาไปได้4นาที11วินาที พร้อมนะ กดเริ่มแล้วเข้าไปเลย1 2วิ่งไป
แถวนี้ปะเออนี่แหละนี่ปะนี่ปะ นี่ปะวะ นี่ไง เออถ่าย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  อยู่ไหนอะรีบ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 ทำเวลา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  ถ่ายแล้ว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 ไปไปไปนี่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 ทำไมคนนี้ ขาดอ่ะโอ้ยเหลือไหนเหลือไหนวิ่ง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  ชิบหายแล้ว แล้ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนสุดท้าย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 กดหยุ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 ด ทีมนี้ทำเวลาไปได้5นาที52วินาทีครับผม พร้อมนะ
หนึ่ง
ไปแล้วไปแล้ว
ยืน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 ใครถ่าย ทุกคนไปถ่ายยืนถ่ายยืนใครถ่ายยืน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 มามายืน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  ถ่าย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  วิ่งอ่ะวิ่งอ่ะ
คนสุดท้ายคนสุดท้ายคนสุดท้ายไปเร็วคนสุดท้ายคนสุดท้าย หยุด ทีมนี้ทำเวลาไปได้2นาที33วินาทีครับผม เย้ พร้อมไหมครับ
ไม่พร้อม
ไป ไปแล้ว
เท่าไหร่เราเน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วมเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้าร่วม พอ พอแล้วพอผู้ชายอย่างเธอฉันไม่ต้องง้อ งองอ รู้ได้ว่าอันไหนคืออันไหนอ่ะ 내가 다시 뛰어가면 돼 이제 나
คนสุดท้ายคนสุดท้าย นิกกี้นิกกี้หยุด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 
เข้าไปร้องเพลงครับ ใช่ไปร้องเพลงข่มไฮโน้ตใส่ผีใช่ ข่มความกลัว
โอเคทีมนี้ทำเวลาไปได้4นาที17วินาที
เรียนเข้ารอบเอ้ยเรียนเข้าร่วม
ตอนนี้ก็คือแบบ ตุบตุบต่อมต่อมแต่ก็ยังได้อยู่ยังไหว
พี่คะสีเขียวผ่านมายังคะ
ยังหรือเปล่าเจอแล้วถ่ายอะไรกิน
เขียว หยุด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 กดหยุดแล้วกดหยุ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 ดโอเค
แบบเราหาไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนแล้วแบบมืดด้วยไง
พี่คะสีเขียวผ่านมายังคะ
เราก็ไม่รู้เราก็เลยแบบเดินไปแล้วก็เดินถอยหลังไอ้ตรงนี้ใช่ นั้นเปล่าอ่ะเราก็เดินมาใหม่เสียเวลาตรงนี้แหละ
โอเคทีมนี้ทำเวลาไปได้5นาที19วินาทีครับผม1 2 3ไปแล้ว ไปที่ไหนมาได้ไหนเจ๊งเอามา
มานี่มานี่ทุกคน ไปแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ยโอเคอยู่ไหน
เพลงกดหยุดเพลงกดหยุดแล้วเพลงหยุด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  เป็นไงบ้าง
เหนื่อย
เป็นไงบ้าง
3
เมื่อกี้ไหว้ผีทำไมเพลง หนูกลัวแล้วนะพี่รอดูเลย ทีมนี้ทำเวลาไปได้3นาที33วินาที เก่งมาก mission 3นี้เราจะไปลุยกันที่ วอเทค กติกาง่ายมากเลย เดี๋ยว4คนนี้จะขึ้นไปบนเครื่องใช่ป่ะโอเคแล้วเดี๋ยวพี่จะโยนโจทย์เพลงให้1เพลง ให้คุณร้องก็ได้ คุณเต้นก็ได้ แล้วทำไงก็ได้ให้เพื่อนข้างล่างรู้ให้ได้ว่าเป็นเพลงอะไร อ่ะคุณทายไปเลยครับว่าเพลงที่เพื่อนคุณทำและเต้นร้องบนโรเทคเมื่อกี้คือเพลง
ซู NCT Feat. Giselle
ถูกต้องครับผม ยังไงยังไงยังทำอะไร
มองไม่เห็นเลยอะไรวะ มองไม่เห็นเลย ถ้าเห็นอะไรแบบนี้
เมื่อกี้ร้องเพลงเปล่า เพลงเมื่อกี้ที่คุณได้ยินเห็นเพื่อนเต้นอยู่บนวอเทคคือเพลงรับครับบอกตรงนี้ครับน้องตอบเพลง
มันนี่
มันนี่ของ
ลิซ่า
เป็นเพลงที่ อะไรข้างล่างเมื่อกี้ทำยังไงไหนทำให้ดูข้างบนเมื่อกี้ทำไง ไม่เห็นอะไรเลย นี่ดูเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนทำมือเลยไหมไม่ทำอะไรเลย นี่มันทำอะไรอยู่ มันกดนี่มันทำอะไรอยู่ มันกด มันเกาะอยู่อย่างเดียวเลย
ไม่เห็นทำอะไร
มันเกาะกันอย่างเดียวเลยอ่ะ
อันนี้คือจบแล้ว
จบแล้ว จบแล้วอันนี้คุณมองนี่คุณมองกล้องและคุณทายว่าเพลงนี้คือเพลง
Le Sserafim I'm Fearless
I'm Fearless เป็นเพลงที่ ผิดอีกแล้วครับผมโอ้ย
เมื่อกี้เพิ่งร้องเองกิมมี่ กิมมี่กิมมี่นาว ซาเวจเอ็กซ่าเมื่อกี้เดินมาร้องเนี่ย
Get me, get me now, get me, get me now.
ผมเชื่อว่าทีมต่อไปนี้จะทำให้การถ่ายถูกต้องพบกับพวกเขาเลยครับส้มตำองเงตำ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 ดูแดดก่อนมาแล้ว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 
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดูกันนี่นี่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยชัดมากชัดมาก เราต้องถ่ายแล้ว
มีมืออย่างเงี้ย
มืออย่างงี้
ต้องสะบัดสะบัดหน่อย
เมื่อกี้ชัดมากเลยนะทีมเนี้ยเอาตรงชัดมากได้ยินชื่อ
หมายถึงใบชัดมาก
เสียงกรี๊ดชัดมากเฮ้ยอะไรเนี่ยใบชัดฟังกันว่าเพื่อนจะตอบว่าเพลงอะไรแต่เมื่อกี้ชัดมากเลยสำหรับพี่ชัดมากเพลงที่เพื่อนใบไปเมื่อกี้ที่คุณได้ยินเต็มสองหูเห็นท่าเต้นแล้วคือเพลงมองกล้อง
Give it to me Sistar ค่ะ
อะไรต่ออะไรต่อ
หน้ามนต์ละจ้า อะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เพลงที่ต้องโดนก็คือ Eleven จากวง
ไอ
เป็นอีกหนึ่งวงที่ ตอบไม่ถูกครับเกือบแล้วแต่ได้ยินชัดมากเลยนะตอนเขาว่า Eleven
You make me feel like 11.
เอาไปเร็วไปข้างหน้าเลยนะแชมป์คิดว่าเพลงอะไรก่อนจะเริ่มถ่ายซูมของอะไร เจสซี่ อะไรอ่ะ
อันนี้เขาเลือกเองหรือพี่ให้เขา
พี่เลือกเอง ขิมไม่ทำเหี้ยเลยขิมไม่ทำเหี้ยเลยแล้วอะไรกัน
โอ้โหไม่รู้เลยตรงนั้นใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงไหนเต้นเลย
อะไรไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้อะไร
เมื่อกี้คุณเห็นอะไรบ้างคุณเห็นขิมทำอะไรบ้างเมื่อกี้
ไม่รู้ว่าเพลงอะไร
ก่อนจะทายให้พี่แชมป์ทำให้ดูว่าเมื่อกี้เราเห็นอะไรบ้างเมื่อกี้
เห็นแบบเนี่ยวิ่งผ่านมาแล้วตรงเนี้ยหูกรีดแบบเสียงกรีดแบบ
แล้วเต้นอะไรไหมเต้นยังไงเต้นยังไง
แล้วพอมามุมเนี้ยเต้นแบบ อะไรไม่รู้
เพลงโจทย์ของกลุ่มคุณคือเพลงมองกล้องนู้นเดาแบบมั่วๆเลยคิดว่าเพลงอะไรเคป๊อปดังๆ
ซูม
ของ
เจสซี่ครับ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เฮ้ย เดานะเดาถูกเฉยเลย
เอาจริงขิมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยเขาทายถูกแต่มึงขึ้นแล้วจริงๆ
Zoom in, zoom out.
โอเคหมดแล้วเมย์มา
เห็นแล้วแต่เพื่อนแบบ
มา
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ดทุกคน
อย่างเพลงที่คุณได้ยินที่เพื่อนร้องเมื่อกี้เต้นเมื่อกี้คือเพลง
คือไม่ได้ทึ่งของเลย
แล้วเป็นเพลงที่ ผิดครับ
ตะโกนเสียงแข็ง
ตะโกนว่า ได้ยินว่า Red Velvet
เวล
และทีมนี้ก็ไม่สามารถชนะภารกิจนี้ได้ครับ
I'm on the next level.
ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะครับสำหรับการเป็นสปอนเซอร์ในครั้งนี้นะครับทั้งสวนสยามสยาม Amazing Park นะครับที่ให้พวกเราได้ใช้พื้นที่กันอย่างเต็มที่แล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะครับผมและผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะครับยูนิฟนะครับน้ำดื่มผลไม้นะครับนี่ได้ไงล่ะโอ้โห all you need ยูนิฟนะครับผมโทเมโต้กินง่ายกินดีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลยนะฮะที่ขาดกันไม่ได้นะครับผมนี่วิตามินนะฮะบิยอนนะครับพรีเซนเตอร์หล่อมากเป๊กผลิตโชคสุดท้ายนะครับผม Passion X ครับผมทีม choreographer และ dancer แถวหน้าของประเทศไทยนะฮะขอบคุณที่สนับสนุนและ support เด็กๆด้วยวันนี้นะครับผมเดี๋ยวของรางวัลจะเป็นอะไรและใครจะได้ไปเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม
ถือพี่เองก็ได้
ขอบคุณทาง My Beauty Diary เชิญรับรางวัลครับผมสำหรับวันนี้ที่ใบเฟิร์นเสียงดังสุดๆ ก็นะครับทาง Passion X นะครับ มอบนะครับคอร์ส training นะครับจำนวนมูลค่า 10,000 บาทครับผม และรางวัลจากทาง UNIF นะครับ มอบน้ำดื่มโทเมโต้ดื่มฟรีทั้งปีครับ เออเอาให้ผิวสวยไปเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ เจอกันไวเหลือเกินว่ะ อ๋อโอเค